แม้ราชาองค์ใหม่จะกอบกู้แผ่นดินไว้ได้ แต่เงามืดจากแดนเหนือยังคืบคลานช้าๆโชคชะตายังมิได้ปล่อยเจ้าชายเป็นอิสระ
เจ้าคือผู้ถูกเลือก
ใคร
เรามาจากเผ่าโบราณ ผู้รักษาสมดุลของแผ่นดิน แล้วเหตุใดต้องติดตามข้า เพราะโชคชะตาเลือกท่าน และแผ่นดินกำลังสั่นคลอน
ปีศาจบรรพกาลกำลังตื่นขึ้น และมันต้องการเลือดกษัตริย์ ข้าจะไม่ให้ผู้ใดแตะต้องประชาชนของข้า
นี่มันอะไรกัน
เจ้าพลึกพลังในสายเลือด ต้องเปิดมันเพื่อสู้เงาปีศาจ
พลังในตัวข้า
เพื่อเป็นราชาที่แท้ เจ้าต้องเผชิญความกลัวของตัวเอง
ข้าพร้อมแล้ว
เจ้าคือภัย
ข้าไม่ใช่ปีศาจ
นี่คือพลังของราชาผู้แท้ จริง ข้าพร้อมแล้ว
ป่าจะสงบอีกครั้ง
จะเป็นปัจจุบันไว้
มันฟื้นขึ้นแล้ว บนแผ่นดินนี้ข้าจะไม่ถอยแม้ก้าวเดียว
ภารกิจของข้าเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น